ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถบ้านรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Electric Tricycle RV Camper รถบ้านไฟฟ้าแบบ สาม ล้อที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ เพราะมันผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย ความกระทัดรัดและเทคโนโลยีสุดล้ำเข้าไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่รักการเดินทางและชอบชีวิตอิสระบนท้องถนนมาดูกันครับว่าทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของมันจะน่าสนใจแค่ไหน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนรถบ้านไฟฟ้า สาม ล้อรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ออกแบบมาให้ดูทันสมัยโค้งมนและเพรียวลมตัวถังทำจากอลูมิเนียมผสมโพลีเมอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้ประหยัดพลังงานและทนทานต่อสภาพอากาศ การออกแบบรูปทรงช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวรถมีล้อหลังสองล้อเพื่อความมั่นคง และล้อหน้าหนึ่งล้อสำหรับการควบคุม ทรงตัวดีและบังคับง่ายระบบไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเพิ่มความปลอดภัยยามค่ำคืนและยังช่วยให้รูปลักษณ์ดูไฮเทคยิ่งขึ้น ด้านบนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างจอดหรือขับขี่ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ช่วยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านข้างของตัวรถมีช่องเก็บของอเนกประสงค์ ใช้เก็บอุปกรณ์เดินทางหรือเครื่องมือขนาดเล็กได้ส่วนด้านหลังสามารถเปิดออกเป็นครัวขนาดเล็ก มีเตาไฟฟ้าพื้นที่เตรียมอาหารและบางรุ่นยังมีกันสาดพับได้เหมาะสำหรับทำอาหารกลางแจ้งหรือพักผ่อนชมวิวภายนอก เรียกได้ว่าออกแบบเพื่อการใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ต่อมาเป็นส่วนของภายในห้องโดยสารถึงแม้ขนาดจะเล็กแต่การจัดวางภายในชาญฉลาดมากภายในตกแต่งด้วยวัสดุรักโลกโทนสีอบอุ่นและทันสมัยมีพื้นที่พอสำหรับ หนึ่งถึงสอง คนเบาะนั่งสามารถพับแปลงเป็นเตียงนอนได้ มีช่องเก็บของซ่อนอยู่ใต้เบาะแสงไฟแบบเลดปรับระดับความสว่างได้ตามต้องการ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมแผงควบคุมอัจฉริยะ Smart Control Panel ที่สามารถควบคุมระบบไฟแอร์แบตเตอรี่และระบบรักษาความปลอดภัยได้ผ่านหน้าจอสัมผัส หรือจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ได้ สะดวกสบายสุดๆ บริเวณครัวภายในมีเตาไฟฟ้าขนาดเล็ก อ่างล้างมือและตู้เย็นแบบ สิบสอง โวลต์พร้อมโต๊ะพับเก็บได้เหมาะสำหรับเตรียมอาหารง่ายๆขณะเดินทางระบบระบายอากาศและกรองอากาศภายในห้องช่วยให้บรรยากาศสดชื่นอยู่เสมอ ในเรื่องของความสะดวกสบายรุ่นนี้เพิ่มฉนวนกันความร้อนและระบบแอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้ภายในเย็นสบายในหน้าร้อนและอบอุ่นในหน้าหนาวบางรุ่นยังมีห้องน้ำขนาดเล็กและถังเก็บน้ำสำหรับใช้งานพื้นฐานเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตแบบมินิมอลแต่ครบฟังก์ชัน มาดูที่สมรรถนะการขับขี่กันบ้างรถบ้านสามล้อไฟฟ้ารุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ ให้กำลังประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นขับขี่ได้เรียบลื่นและตอบสนองดีเยี่ยม อัตราเร่งถือว่าดีมากสำหรับรถสามล้อ และระบบกันสะเทือนก็ปรับจูนมาอย่างเหมาะสม ขับขี่ได้มั่นใจทั้งในเมืองและทางคดเคี้ยว ระบบเบรกไฟฟ้าแบบชาร์จกลับ Regenerative Braking ช่วยเพิ่มระยะทางในการขับขี่ได้อีกด้วย สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วแต่สภาพถนนและน้ำหนักบรรทุก และเมื่อชาร์จด้วยไฟบ้านใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง หากใช้เครื่องชาร์จเร็วจะใช้เวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมงก็ได้พลังงานถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นหรือแคมป์สุดสัปดาห์ ระบบกันสะเทือนให้ความนุ่มนวลและทรงตัวดี สามารถวิ่งบนถนนลูกรังหรือเส้นทางแคมป์ได้อย่างสบาย ถึงแม้จะไม่ใช่รถออฟโรดเต็มรูปแบบ แต่ก็ขับผ่านเส้นทางธรรมชาติได้อย่างมั่นใจ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบ จี พี เอส นำทางกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุรอบคันและผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถตอบโต้ด้วยเสียงคอยแจ้งสถานะแบตเตอรี่เส้นทางและการบำรุงรักษาอีกทั้งยังมีระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน เอส โอ เอส ที่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้หากเกิดอุบัติเหตุ ระบบรักษาความปลอดภัยก็มีทั้งการล็อกประตูอัจฉริยะ ไฟส่องสว่างอัตโนมัติเมื่อมีการเคลื่อนไหวและระบบติดตามตำแหน่งผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เจ้าของมั่นใจได้ทุกการเดินทาง พูดถึงเรื่องราคากันบ้างรถบ้านไฟฟ้าสามล้อรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้มีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ สี่แสนห้าหมื่น ถึง หกแสนแปดหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถบ้านทั่วไป เพราะคุณได้ทั้งยานพาหนะที่พัก และระบบพลังงานสะอาดในคันเดียว ต้นทุนการบำรุงรักษาก็น้อย เพราะใช้ระบบไฟฟ้า และด้วยพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อีกด้วย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตแบบอิสระและใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Electric Tricycle RV Camper คือรถบ้านขนาดเล็กที่ตอบโจทย์คนรักการผจญภัยได้อย่างครบถ้วน ทั้งประหยัดพลังงานใช้งานง่ายขับขี่สะดวก และดีไซน์สวยทันสมัยเป็นตัวแทนของแนวคิดใหม่ในยุคที่เทคโนโลยีและการใช้ชีวิตเรียบง่ายมาบรรจบกันอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถบ้านที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ ใช้พลังงานสะอาดและไม่ต้องจ่ายแพงรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขอบคุณที่รับชมรีวิวของเราในวันนี้กับ A Car Review อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเทคโนโลยียานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ